มีเสียชีวิตไปมากมายแล้วค่ะ ในจำนวนของที่ว่าศาลสั่งให้จ่ายเนี่ย มากกว่า18ศพเสียชีวิตไปแล้วจาก131รายเราก็เลยบอกจะมาขอความเมตตาจากศาลบอกว่าขอให้รีบเร่งพิจารณาคดีโดยเร็วเพราะว่า สงสารชาวบ้าน อย่างเมื่อคืนเนี้ยที่บอกว่าชักกลางทางระหว่างทางทั้ง ก็ตั้งใจจะมาศาลแต่ก็มาไม่ถึง แล้วหลายครั้งที่เรากลับมาก็กลับไปเพื่อนเราก็เสียชีวิต
ไม่ใช่ครั้งแรกที่ชาวบ้านอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางเดินทางมายังศาลปกครองกลางถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครหลังการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยยื่นอุทธรณ์ต่อศาลในกรณีคำตัดสินให้กฟผ.ชดเชยเงินให้กับชาวบ้านแม่เมาะ 131 คนเป็นจำนวนคนละประมาณ 2.5 แสนบาทเมื่อปี 2552 วันนี้ตัวแทนชาวบ้านแม่เมาะกว่า 40 คนเดินทางมาเยือนที่นี่อีกครั้งเพื่อยื่นคำร้องทวงถามความชัดเจนต่อศาลปกครองก่อนที่วันที่ 3 เมษายน 2556 เป็นวันครบรอบ 4 ปีของการรอคอย ท่ามกลางการรอคำตอบที่เพิ่มจำนวนวันขึ้นเรื่อยๆและผลกระทบของชาวบ้านที่รุนแรงขึ้นสิ่งที่ต้องการวันนี้ต่อศาลปกครองคือการกำหนดวันตัดสินให้ชัดเจน
10 ปีเป็นกว่า10 ปีที่เราฟ้องศาล นะคะแล้วเราก็เลยวันนี้ที่จุดประสงค์ที่มาก็คือเราจะมาดูความคืบหน้าของคดีนี้ว่าไปถึงไหนแล้วนะคะซึ่ง ชาวบ้านเองก็ท้อใจก็ถอดใจนะคะมันก็คงเหมือนเดิมเพราะว่าเราไม่ได้มาครั้งนี้ครั้งแรกเรามาหลายครั้งและปีหนึ่งหลายครั้งมากรวมถึงนี่ยังไม่นับที่ว่าไปตามหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ
เรื่องศาลปกครองว่าเรื่องของพวกเราไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ อยากจะรู้ว่าพวกเรามันเป็นยังไงถึงว่ามาศาลปกครองทีไรศาลก็ดูว่าบ่ายเบี่ยงไม่ยอมรับว่าจะช่วยเหลือเราให้เต็มที่ แล้ววันที่ เฉพาะที่เราเดินเรื่องกันมาเนี่ยพอ10 ปีในวันนี้แล้ว แล้วทำไมเราถึงยังไม่ได้รับความเป็นธรรมจากศาลสักที เนี่ยแล้วก็พวกเรามากันเราก็ต้องมาจกเงินจกทองมาออกค่ารถค่าเรือมา
ข่าวดีที่เราอยากฟังก็คือศาลกำหนดวันนัดวันพิพากษาแล้วนะ ศาลกำหนดวันที่ จะให้ชาวบ้านเหล่านี้ มารับรู้แล้วว่าจะมีคำพิพากษาวันไหน อันนี้คือเราหวังจากศาล
ศาลน่ะจงชี้ชัดและชี้วัดให้เราไปเลย ว่าเราจะอยู่กันได้อีกเท่าไหร่ ว่าเราจะได้กันเมื่อไหร่ที่เยียวยากันเนี่ย แล้วพวกเราก็ล้มหายตายจากกันไปไม่รู้จักเท่าไหร่แล้วเราจะตายกันอีกไม่รู้จักเท่าไหร่ที่วังน้ำต้องนายทวี
แม้จะหวังให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่ต้องมายื่นหนังสือที่ศาลปกครองแต่ก็อดกังวลไม่ได้ว่าครั้งนี้จะเป็นเหมือนทุกครั้งความหวังใหม่ที่เป็นความหวังสุดท้ายจึงมีขึ้นชาวบ้านแม่เมาะเดินหน้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาต่อสำนักพระราชวังณสำนักราชเลขาธิการ
ถ้าว่ารอคอยกันยิ่งกว่านี้บางทีเราก็ไม่แน่ เนี่ยบางทีเราอาจจะทูลเกล้าถวายไปเลยหรืออะไรแน่อย่างนี้เพราะที่เรามาวันนี้เรามาจนไม่รู้จะมากันยังไงแล้วมาถึงที่
ที่สุดชาวบ้านก็มีมติว่าหลังจากนี้แล้วจากศาลปกครองเนี่ยเราก็จะขอเข้าเฝ้าทูลเกล้าถวายฎีกาเพราะว่าหมดหวังที่จะพึ่ง หน่วยงานรอให้กปภ.มาชดเชยเยียวยาก็เป็นไปไม่ได้เราขอให้เขาถอนอุทธรณ์เขาก็ไม่ถอนอย่างนี้ค่ะที่สุดเรา ก็คงหวังว่าพระบารมีของพระองค์ท่านจะช่วยเหลือ ชาวบ้านที่ทุกข์ร้อนเหล่านี้ค่ะ
ตัวแทนของสำนักราชเลขาธิการรับปากจะเร่งรัดการดำเนินการ โดยจะยื่นเรื่องไปยังศาลปกครองเพื่อกำหนดวันตัดสินที่ชัดเจน รวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางสำหรับกรณีการจัดสรรเงินกองทุนแม่เมาะให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ หลังจากนั้นชาวบ้านแม่เมาะเดินทางไปนมัสการพระแก้วมรกตเพื่อขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มีผลกับความหวังครั้งสุดท้ายนี้
ที่โปรแกรมที่จะไปก็คือไปที่สำนักพระราชวังยื่นขอทูลเกล้าถวายฎีกาเป็นหนังสือ ผ่านสำนักราชเลขาเสร็จแล้วก็จะไปขอกราบไหว้พระแก้วเพื่อเป็นสิริมงคลกับคนเหล่านี้เพื่อให้ เป็นขวัญและกำลังใจว่าเรามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง แม้ว่าเราจะถูกผลกระทบจากรัฐจากนโยบายรัฐแต่สิ่งที่เราพึ่งก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขวัญชนกเดชเสน่ห์ สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews TV รายงาน